อืม ช่วงนี้เล่นเกมบอลยังไงไม่รู้ ดึกดึกดื่นดื่นฟุตซอลแล้วกัน ฟุตซอลนะ ฟุตซอล ช่วงนี้เล่นกีฬาไง เราเล่นกีฬาในมือถือดูบ้าง ตัวไหนดีวะ ตัวนี้แล้วกัน อ่า ก่อนที่เราจะไป โหลดเราต้องดูคะแนนกันนะครับ โอ้ ให้ห้าดาวกับหนึ่งยาวเลย เยอะเลย โอ้ บวก เชิงบวกเห็นมาเยอะ เอาเชิงลบดีกว่า ทำไมได้ได้หนึ่งดาวเยอะจัง ไม่มีอะไรครับ อยากให้ <laughs> เอ่อ นี่เหตุผลใช่ไหม กระจอกมาก โคตรกากเลยเกมอะไรควรปรับปรุง โอ้โห เหมือน โอ้โห โอ้โห ขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย เหมือนเหมือนเอาคนง่อยมารีบอลเลย เฮ้ย มันดังขนาดนั้นเลยเหรอวะ กีบโปโยโอจะเอาเฮ้ย โอ้โห นอกนั้นคำหยาบครับ หยาบ หยาบ โอ้โห หยาบ หยาบเหยียดด้วย โอ้โห อย่างนี้เรา เล่นยากไปนะผมว่า ไม่แน่ใจว่าจะตก จะตกปก จะตรงปกหรือเปล่า เออ โคตรมันบอกเลย ยาก โอ้โห เนี่ยครับ ก่อนที่เราจะโหลดอะไรเราต้องดู คอมเมนต์เกมก่อนนะครับผม ถ้าอยากรู้ว่ามันจริงเหมือนที่เขาพูดไหมก็ โหลดมาเล่นครับง่ายๆเลย กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม สเปน อิตาลี มีไทยไหม มีไทยไหม <laughs> มีไทย มีไทยไหม มีสหรัฐด้วย อืม เอาทีมไหนดี อืม เอาทีมนี้ดีกว่า บาเยิร์น อืม คืออะไรเลย What อ๋อ เวลาในการเล่น อ๋อ สอง สองก่อน โอ้โห เดี๋ยวดูซิว่าจะเป็นเล่นยากเหมือนที่เขาพูดไหมเอ่ย Yes ก็ไม่ยากนะ ไอ้ เอ้ยอันนี้เป็นโกตัวเองวะเนี่ย <laughs> ยังไม่เข้าครับจังหวะนี้เอาวิ่งไปเลยครับนะสไลด์สไลด์สปิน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 เออเป็นไงอ่ะโอ้ยอดสุดยอดสุดยอดไปเลย ส่ง ยิง ไอ้ อาจจะ what สปินสปินสปิน ไหนใครบอกเล่นยากไม่เห็นเล่นยากเลยนะครับผม อาจจะอะหมดเวลา อ๋อทำอะไรอะ ทำอะไรเฮ้ยไปยิงเขาได้เฮ้ย เฮ้ยเอาเอาเฮ้ยเอาเอา เลี้ยวเข้ากูเลย เอ้ยเอ้ย ได้อยู่ได้อยู่ได้ได้อยู่นะครับ เข้าแล้วครับ เอฟ ซี บี ที่เข้าแล้วลูกหนึ่ง สไลด์ทำไมล่ะเพื่อนเอ้ยเปลี่ยนตัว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 เออเฮ้ยเอ้ยโอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้ อาจจะ เฮ้ยเฮ้ยไปยิง หนึ่งเท่าหนึ่งเท่า โอ้โห ง่ายนิดเดียว จะเอาแล้วเหรอเนี่ย เข้าไปแย่งดิเข้าไปแย่งดิเข้าไปแย่งดิ ยิงยิงโคตรเบาเลย อ่ะฟุตฟุตฟุตซอลนี่มีกิจกรรมฟุตบอลขนาดนั้นเอาเสมอได้ไง อ่ะไม่ไม่เราต้องไม่แพ้นะเราต้องไม่แพ้นะใช่ไหม ใช่ไหมว่าเราต้องไม่แพ้สเต็ปของเรามันต้อง ตัวดีนะอาจจะ เสมอได้ไง แล้วนะ ยังไม่ปลดล็อก อืม ให้คนดูตัดสินแล้วกันนะครับผมว่า สนุกหรือไม่อย่างไรนะ เจอเอเวอร์ตัน เจอนาโปลี โอ้เจอเลยเนี่ย โอ้ โอ้นี่ค่อยสมศักดิ์ศรีหน่อย เล่นง่ายๆนะครับผม เดี๋ยวว่าง่ายนะ ง่ายเอาเรื่องเลยเฮ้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 ย โอ้โห ง่ายครับง่ายก็ง่ายอยู่นะ ก็ง่ายอยู่นะ ก็ง่าย ง่ายอยู่นะ อีกเน้นๆเออ ยืน อ้าวไม่เข้า อ้าวเฮ้ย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  <laughs> วิ่งไปไหนแล้ววิ่งไปไหนแล้วเพื่อนโอ้โอ้โห อ้าวเราวนวนอยู่นี่ โอ้ ครับนั่นแหละครับ อ้าวไปส่งให้เขาอีก โอ้โหจบเกมแล้วครับจังหวะนี้จบแล้วมันจบแล้วมันจบแล้ว โว้ย ไปส่งให้เขาทำไม สุดยอดไปเลยนะครับผมยืนยืนยืนงงอ้าวสไลด์สไลด์แป๊ด จะ เฮ้ยโดนดันสองสามได้ไงวะเนี่ย ครับเอาเอาตรงๆเล่นยากจริงๆนะเล่นยากเหมือนกันนะ โอ้โหสไลด์โอ้โหสไลด์อ้าวโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเข้าไอ้ โอ้ หมดปัญญาจริงๆเลยครับผม อืมไม่เข้าไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว ตามตีตื้นมาเป็นสี่สามแล้ว โหยยากแล้วครับจังหวะนี้เริ่มยากแล้ว ยากขึ้น เริ่มยากขึ้นแล้ว หมุนสักรอบหนึ่งแล้วก็ยิงมันเลยครับผม เออเสมอแล้วนั่นแหละแค่นั้นแหละ อ่ะเร่งง่ายง่ายเอาเอาเสียบอลเสียบอลนะเสียบอลนะ ชนะนะ เออชนะนะ เอ้ยเฮ้ยสไลด์มั่วไม่ได้เด้อเฮ้ยเฮ้ยสไลด์ สไลด์ เฮ้ยสไลด์อะไรวะเนี่ยเฮ้ย สไลด์มั่วไม่ได้นะเพื่อน เอาเลยทำเกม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  ทำเกมหมุนรอบเลย <laughs> ลีลา ลีลายันเค เอาเอา เอ้ยสไลด์มั่วโอ้โห ประกบตัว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 เฮ้ยเฮ้ย อะไรเนี่ยเพื่อนมันตีเสมอได้แล้วเนี่ย โอ้โห เออแค่นั้นแหละจบ <laughs> เฮ้ยมันมันสูสีอะวะ พอมันได้บอลครับเล่นยากครับผม อ๋อเฮ้ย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  เฮ้ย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 อ่ะจะอ่ะ เฮ้ยแปดต่อเจ็ดแล้วนะเฮ้ยแปดต่อเจ็ดแล้วนะเออแปดต่อหกดีกว่า อ้าวหมดเวลาซะแล้ว เป็นฟุตซอลที่มีการจับเวลาเหมือนฟุตบอลนะครับผม ไปใจเย็น โอ้จาร์เซนอลวะ มันก็สนุกดีนะ ถึงมันจะ <laughs> ถือถือมันจะกาวนิดนึงนะ โอ้ครับเมสซี่เมสซี่เมสซี่มาครับ หลบปุ๊บปั๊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 บ <laughs> อือหือขาดลอยครับโอ้ยิงไม่เข้าครับ ไม่รู้ว่าตื้อๆหรือฉลาดน้อยดีครับผม เฮ้เฮ้หมามาชิเตะ พูดอะไรไม่รู้ <laughs> เอาละ <laughs> อ้าว ซิกแซกอะซิกแซกอะซิกแซกอะอ้าว อ้าว ยิงมาซะเลยเนี่ย สองศูนย์นะครับผม ทำเล่นทำเล่นไปทำเล่นไป ไอ้ <laughs> จะเอา อืม ยืด เอาเฮ้ย เฮ้ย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 เอ้ยเออเอาเฮ้ย ไปยืนเอออ้าวเฮ้ยอ้าว <laughs> ต่างต่างฝ่ายต่างสไลด์สักกันแล้วกัน เอ้ยเห็นไหมสเต็ปเทพเอ้ยจุ๊บปั๊บไปหนึ่งดอกอ้าวจุ๊บปั๊บอ้าวเฮ้ยดูสไลด์ได้ เฮ้ยที่ อืมเอาดูสไลด์ได้ <laughs> วิ่งเลยบอสด้วย โอ้แล้วนี่ก็เอาเอาเอาอันนี้ยิงยิงไม่เข้าเอา สไลด์โอ้โหเข้าแล้วครับผม ไม่น่าทำเล่นเลย เดี๋ยวตีเสมอเลยเนี่ยเอาลูกชัวร์ไปก่อนลูกชัวร์ลูกหนึ่งไว้ก่อน <laughs> โอ้ว้าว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  ไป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 กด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 ไอเกมบัก